สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำของกินเล่นครับ แป้งจี่นะครับ หรือว่าแป้งขนมจีนนี่แหละครับ เป็นของทานเล่นนะครับ ของท้องถิ่นนะครับ ทั่วไปนะครับ ขั้นแรกก็นำแป้งนะครับ ที่หมักแล้วก็นำมานวดกันก่อนนะครับ ถ้าหากว่าแป้งมันแห้งหรือว่าเหนียวเกินไปก็เอาน้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นครับ ผสมแล้วก็นวดให้พอดีพอดีครับ นวดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะครับ ลงไปนิดนึง หรือน้ำตาลก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เสร็จแล้วก็นวดต่อครับ ปั้นให้เป็นแผ่นครับ ตามที่ชอบ เรียบร้อยครับ ได้สองแผ่น เสร็จแล้วเอามาห่อบนใบตองครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมขึ้นย่างบนเตาไฟครับ ก็รอดูไปเรื่อยๆ ครับ มาดูหน้าตากันครับ สุกแล้ว เอาออกไปย่างข้างนอกอีกนิดนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ย่างพอประมาณ ไม่เอาไหม้เกินครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สดใหม่ๆ จากเตาครับ ทานได้เลย ขอบคุณครับ